เราก็จะเดินทางต่อนะครับผม ก็จะไปผ่านที่ป้ายรถไฟกมสิบเอ็ดนะครับ ตรงจุดนี้จะเป็นทางแยกระหว่าง สายเหนือสายเหนือสายอีสานแล้วก็แยกไปสายใต้นะฮะ ก็ที่โค้งบางซื่อนะครับ โค้งนี้ก็จะผ่านที่ สถานีบางซ่อน สะพานพระรามหก นะฮะบางบำรุตลิ่งชันนะครับผม ส่วนทางข้างบนนั้นจะเป็นทางยกระดับ รถไฟทางไกลวิ่งร่วมกับ รถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อนนะครับผม นี่นะครับผมโค้งตรงนี้นะฮะจะไป ผ่านที่บางซ่อนนะฮะบางบำรุแล้วก็ลงสายใต้ นี่นะครับผมป้ายรถไฟกมสิบเอ็ด ก็ยกเลิกใช้ไปแล้วนะครับผม ตรงนี้เป็นสถานีรถไฟฟ้าจตุจักรนะครับผมจตุจักรนะฮะ รถไฟทางไกลจะไปขึ้นหลังเลยจากสถานีจตุจักรไปหน่อยหนึ่งนะครับผม จะไปบรรจบที่สถานี วัดเสมียนนารีแทนนะครับ อ่าพอเลยสถานีจตุจักรมาขบวนรถก็จะเลี้ยวขึ้นทางยกระดับเลยนะครับ ก็นี่นะครับ ส่วนรางเก่ารางเดิมนั้นก็ยังคงใช้อยู่นะฮะ ก็ยังคงใช้อยู่ เพราะว่ายังมีรถสินค้ารถน้ำมันนะ รวมถึงรถจักรไอน้ำที่ยังต้องวิ่งทางข้างล่างอยู่นะครับ อนาคตอาจจะลดเหลือรางเดียวหรืออะไรก็แล้วแต่นะเพราะว่ามีโครงการที่จะ สร้างรถไฟความเร็วสูงอยู่นะฮะ ก็เป็นช่วงทางไต่ขึ้นทางยกระดับนะครับ ส่วนทางที่เห็นนั้นจะเป็นของรถไฟฟ้าสายสีแดง บางซื่อ รังสิตนะครับ ของเรารถไฟทางไกลเนี่ยจะวิ่งทางกลาง ส่วนทางริมจะเป็นของรถไฟฟ้านะครับผม เพราะว่าเส้นทางเนี้ยบนนี้มีทั้งหมดสี่รางสี่ทางนะฮะ ก็วิ่งกันได้ตามใจชอบเลยแยกสายแยกฝั่งกันเรียบร้อย รถไฟทางไกลสองสายสีแดงสองนะฮะไม่เหมือนทางชุมทาง ตลิ่งชันนะครับผมมีแค่สองรางก็ต้องสลับกันวิ่งก็เหมือนกับ ควบคุมเวลานะให้ทางรถไฟฟ้าวิ่งก่อน นะครับแล้วก็ทิ้งระยะไว้ให้รถไฟทางไกลตาม นะฮะเพราะว่า รถไฟจะไม่ได้จอดนานนะครับผมรถไฟฟ้าเนี่ย จึงทำให้ไม่มีปัญหาผลกระทบ เรื่องที่ว่ารถไฟจะชนกันนู่นนี่นั่นเพราะว่าเขามีการควบคุมอยู่แล้วนะฮะ ก็จะมีเสาสัญญาณแบบนี้เหมือนกันนะครับผมจากที่ทุกคนเห็นเนี่ยฮะเสาสัญญาณแบบนี้ พอรถไฟผ่านปุ๊บจะเป็นสีแดงทันทีผ่านไปตู้สองตู้เนี่ย นะฮะ ก็ควบคุมไว้ที่หนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับผมต่อชั่วโมงแล้วก็ สี่สิบกิโลเมตรนะฮะ โดยประมาณนะครับผมผิดพลาดยังไงขออภัยด้วย อ่าตอนนี้เราก็มาถึงนะ นั่นน่ะเจอหนูแดงพอดีเลยนะครับ อ่า เห็นไหมฮะก็จะวิ่งไม่ชนกันนะครับผมก็คือต่างคนต่างวิ่งเพราะว่ามันคนละทาง พอเราขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะมาเจอกับสถานีรถไฟวัดเสมียนนารีนะฮะ ส่วนรถไฟทางไกลนี่ก็จะวิ่งยาวๆเลยนะครับผมไปจอดอยู่ที่ก็ดอนเมืองนะฮะ ส่วนรถไฟฟ้าสายสีแดงก็จะจอดตามสถานีรายทางไปเรื่อยนะครับ ก็ เพื่อนๆที่จะลงพวกบางเขนหรือหลักสี่เนี่ย ให้ลงที่ดอนเมืองแล้วก็ต่อรถไฟฟ้ามาได้นะครับ อ่าก็บรรยากาศประมาณนี้เลยนะทุกคน รู้สึกว่าเหมือนจะมีฝนตกด้วยนะ อ่ารถไฟฟ้าก็จะวิ่งตามมาแบบนี้นะครับผมเพราะว่าเขาจอด ทุกสถานีเลยนะฮะบนทางยกระดับ ตรงนี้เป็นสถานีบางเขนนะครับผมสถานีรถไฟฟ้าบางเขน เราก็จะได้เห็นวิวบรรยากาศแบบนี้ของกรุงเทพนะฮะ อันนี้เป็นสถานีรถไฟฟ้าทุ่งสองห้องนะครับ ก็รถไฟ ทางไกลนะฮะรถไฟชานเมืองเนี่ยจะวิ่งอยู่ที่ แปดสิบ แปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ จะอยู่ประมาณนี้ ถ้าเป็นรถจักรใหม่อย่างอุลตร้าแมนก็อาจได้เต็มพิกัดก็คือ เก้าสิบ ตามกำหนดตามรถไฟวิ่งเลยนะฮะ ก็ฝนเพิ่งตกไปนะครับดูจากทางแล้ว ตรงนี้จะเป็นจุดที่มีตึกมีปัญหาที่สุดนะครับเพราะว่าเสียงดังมากจนทำให้ผู้อาศัยอยู่แทบไม่ได้ วิ่งสวนกันเต็มเหนียวเลย อันนี้เป็นสถานีการเคหะนะครับ อ่าเราก็มาถึงที่สถานีดอนเมืองนะครับ สถานีดอนเมืองจะจอดที่บนทางยกระดับนะครับ ก็ สิบสองนาฬิกาสิบสองนาทีนะครับผมมาถึงที่สถานีรถไฟดอนเมือง ก็จะเป็น ค่อนข้างที่จะชานชาลาสูงแบบนี้เลยนะฮะค่อนข้างดูที่จะทันสมัยกว่าสถานีเดิมเป็นอย่างมาก และก็ใหญ่กว่าด้วยนะครับ รวมถึงระบบความปลอดภัย ผู้คนเร่ร่อนสัญจรค้ายาจะไม่มีทางขึ้นมาบนชานชาลาได้นะฮะเพราะว่าทางสถานีก็ค่อนข้างมีการมีการตรวจเข้ม ในการที่จะให้ผู้โดยสารขึ้นมาบนชานชาลาด้วยนะครับ อ่าอันนี้ก็เข้าจอดเทียบที่ดอนเมืองนะฮะ สิบสองนาฬิกาสิบสองนาทีนะครับผม อ่าผู้โดยสารทางพ่อคงพ่อค้าแม่ค้านะครับ สามารถขึ้นไปได้หมดนะฮะ ก็เราจะจอดอยู่ที่ดอนเมืองประมาณเจ็ดนาทีนะฮะเพราะว่าเรามา จอดอยู่ที่ สิบสองนาฬิกาสิบสองนาทีนะครับผม แต่รถจะออกได้ก็ต่อเมื่อ สิบสองนาฬิกายี่สิบสองนาทีก็ประมาณเกือบเกือบสิบนาทีนะฮะ นะครับผม สิบสองนาฬิกายี่สิบสองนาทีนะฮะ สถานีต่อไปจอดที่ รังสิตเลยนะครับผม ก็บรรยากาศสถานีจะเป็นประมาณนี้ฮะจะมีชั้นที่สองด้วยนะครับผม ชั้นที่ให้ผู้โดยสารรอคอยอยู่ข้างล่างจะมีที่นั่งค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ ส่วน ข้างบนชานชาลาเขาจะประกาศก็ต่อเมื่อขบวนรถไฟกำลังจะเข้าสถานีแล้วก็ให้ผู้โดยสารเดินขึ้น ลิฟต์ขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นมานะครับผม ลิฟต์ก็มีนะฮะสถานีนี้
ข้างล่างนี่ก็จะเป็น สำนักงานท่าอากาศยานท่าอากาศยานไทยนะครับผมข้างล่าง
ก็เดี๋ยวเราจะไปลงทางยกระดับที่แถวแกนคารานะฮะแล้วก็ ผ่านที่สถานีรถไฟฟ้าหลักหกนะฮะ บรรยากาศค่อนข้างที่จะมืดครึ้มนิดนึงนะครับผมเพราะว่าฝนเพิ่งตก เห็นไหมครับผมก็จะไปบรรจบอยู่ที่ทางข้างล่างป้ายอยู่รถไฟแกนแครข้างล่างก็จะเห็นพอดีเลย ก็จากบางซื่อมา แถวแถวรังสิตเนี่ยใช้เวลาแป๊บเดียวเองโอ้ฝนตกนะครับทุกคนหมอกแม่หมอกแม่เลยเห็นไหมฮะ โอ้โห บรรยากาศ รีบปิด รีบปิดกันใหญ่เลยนะครับผม
บรรยากาศตอนนี้ฝนก็ เทลงมาเลยนะฮะ ตอนนี้เพิ่งผ่านที่ตลาดสี่มุมเมืองไปนะครับผม